สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งน้องสาวพรปิ้งปลาแหม จักเราปิ้งจักเราเผาพี่น้องใหม่เบิดแล้วใหม่เบิดแล้วสาวพร กระปูก็มีแต่กระปูตัวผู้แหมสาวพรปิ้งปลาหัวไปแต่หัวหางไปแต่หางโอ้ยขอละเงิดลูกไผ่บ้านใดเด้ เบิ่งปูก็มันมันแหมสรุปปูหรือมัน
โอ้
โอ้ หอยหยังนั่น
หอยหอม ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ หอยกับกี้
กินแล้วมี
อันนี้คือหอยกับกี้
เราต้องเอาแบบ น่ารักน่ารัก
เอาดีๆเด้อปลากับปิ้งเพราะว่า เป็นหยังมันคือเปื่อยเนาะเพราะว่าพี่อ้ายแล้วอันพี่อ้ายเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะแล้วเพิ่น เอาเกล็ดมันออกเบิดพี่น้องอืม เพราะเฮาปิ้งมันก็เลย พุ่น จับเบาๆแหน่ เนี่ยทางนี้ยังบ่สุกนี่เนี่ยเอาทางนี้ลง อ่าเอาไปไก่ไฟในแม่ที่หางเออ นี่จ้ะ เพิ่นเอาให้หลายหลายนี่อันนี้สาวน้อยก็เอือบเนาะจ้ะทุกคนจ้ะนี่ เอือบแล้วก็สิตากแห้ง มีคนมาอันขายผักพี่น้องเอ้ยประกาศขายผักขายผลไม้เป้ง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 อยู่ กระปู กระปูมันยังบ่ตายมันดี <laughs> อ่าทุกคนเฮา นี่คือปลานิ่นที่เฮาเอือบไว้เนาะจ้ะ เฮาเอือบแล้วแล้วเฮาก็จะมาตากเลยจ้ะ ตากให้มันแห้ง แต่มันบ่ค่อยมีแดดเนาะจ้ะ อืม ที่แห้งอยู่บ่พี่น้อง นี่จ้า เอาไปตากกันเลยจ้ะ ค่ะต้องใช้หน่อย แดดกับบ่มี พี่อ้ายมาจากออมหน่อยพู้นเด้พี่น้อง ขี่รถมาได้ออมออมหน่อยมาตั้งแต่ตีห้าแหมเพิ่นติดงานเพิ่นก็เลยมาเช้า สาวน้อยก็บ่ได้หลับบ่ได้นอน พาเพิ่นเอาปลามาให้เนาะ เพิ่นไปหาปลาได้หลายเพิ่นก็ เอามาให้ ดีเนาะบ่บินตรงมาจากบุรีรัมย์เนาะ เอือบไหม เสียดายน้ำนัวมัน เสียดายน้ำนัวมันทุกคน นั่นเขาเนื้อเขาหนัง ประหยัดไปอีก ประหยัดเงินไปอีกหลายอาทิตย์เลยแหละจ้ะทุกคนจ้ะ บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปตลาดอีกแล้ว กินมื้อละโตสองโตปนกิน อันใดที่เฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดไปเนาะจ้ะ เรา เฮากินเพื่ออยู่เนาะเฮาบ่ได้มาอยู่เพื่อกิน แจ่วกินนี่อุ้ยแจ่วปลานิ่นแห้งแซ่บคือหยัง มีข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวก็เอามาจากบ้านโอ้ย เดือนนี้ ซ้ำสิเก็บเงิน <laughs> จักเอาให้ใช้แล้วบ่รู้เด้อ ก็คือเก่านั่นล่ะก็เว้าไปล่ะ พอได้เล่นหัวๆนั่นล่ะทุกคน จะเอาเงินในใช้เก็บ พอได้ละ พอได้อยู่ได้กิน นี่เรียบร้อยทีนี้เราก็ไปตากกันเลยจ้ะทุกคนจ๋า นี่ปลาเฮา เขาได้ซอกกระโตกเลยจ้ะทุกคนจ๋า จักที่ไปตากใช้แดดกับบ่มี นี่จ้า แล้วแล้วจ้ะทุกคนแล้วแล้ว เบิ่งผู้ปิ้งปลากับปิ้งหอยนี่ค่ะ
ปิ้งปลาหอยก็หอยตัวเดียวนี่แหละ
หอยหอย
อ่ะหนีบไว้เด้อหนีบไว้
พี่อ้ายกับเอื้อยเนาะที่เอาปลากับ เพิ่นเอาปลามาให้แล้วก็เอาหอยมาให้ ก็เอาอัน ถั่วแห่มาให้เนาะจ้ะเพิ่นเอาถั่วแห่มาให้ ถั่วแห่เพิ่นปลูกเองเนาะจ้ะนี่ ถั่วแห่ถั่วแห่ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นเอาถั่วแห่มาให้มาจากออมหน่อยเนาะถั่วแห่บ่พอถั่วแห่บ่พอเด้เอาใบยะนางมาให้อีกจ้ะ ว้าเสียงรถ เพราะว่าเอาใบยะนางบ่ไปแกงใส่หน่อไม้ว่าเอาสาวน้อยก็ว่าเอาเนาะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิดึงให้มาหมดเครือหมดต้นแบบซี้ แล้วก็ ผักบงนำเนาะผักบงก็น่าสิอยู่ในคลองในหนองในบึงแถวนั้นล่ะอืมเพราะว่าเพิ่นอยู่ ต่างจังหวัดเนาะ แถวอ้อมน้อยมันจะมีหนองหนองน้ำหนองปลาเนาะคลองน้ำคลองหยังนั่นล่ะเออ มีสวนมีรั้วเพิ่นก็ปลูกผัก มีซีซ่อมไว้กินเองเนาะอันใดประหยัดเพิ่นก็ เฮ็ดไปเนาะจ้ะ โอเคพี่น้อง บ๊ายบายกราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเด้อขอบคุณหลายๆบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะทุกคนจ้า บ๊ายบายจ้า